สวัสดี นี่คือช่อง เลขเด็ดงวดนี้ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปนี้จัดทำเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูลให้ผู้ฟัง เพื่อง่ายในการตัดสินใจซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย ข้อมูลทั้งหมดรวบรวมจากความน่าจะเป็น สถิติและเลขเด็ดสำนักต่างๆ ถ้าใครอยากสนับสนุนง่ายๆเพียงช่วยกดติดตามช่องเลขเด็ดงวดนี้ ช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดเลขเด็ดในแต่ละงวด เลขอั้นเจ้ามือเครียด งวดประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ช่องเลขเด็ดงวดนี้ เลขอั้นเต็งโต๊ะเจ้ามือจ่ายครึ่ง เลขเกลี้ยงหมดแผง เลขท้ายสองตัวบนล่างคือเลข ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สองเก้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า เจ็ดเก้า แปดเก้า สำหรับเลขอั้นเต็งโต๊ะจ่ายครึ่งสามตัวบนคือเลข หนึ่งสี่ห้า สองเจ็ดเก้า สามห้าแปด สามเก้าหนึ่ง สี่หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดห้า สี่เก้าห้า ห้าศูนย์หก เจ็ดห้าแปด แปดหนึ่งสอง เก้าศูนย์สอง เก้าศูนย์สี่ เก้าศูนย์ห้า เพื่อนๆสามารถให้การสนับสนุนง่ายๆ โดยการกดไลค์ ซับสไครบ์ หรือคอมเมนต์ เพื่อพูดคุยหรือให้กำลังใจกันได้ ไว้มีข้อมูลอะไรดีๆ จะมานำเสนอกันอีก ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี